เมื่อกี้อยากสูงมันกลายเป็นแปด อ้าวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปิดประตูกัน ก็สวัสดีท่านผู้ชมในวันนี้นะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft วันนี้ก็มาสร้างเมืองกันอีกแล้วนะเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจ ผู้ชมก็คงรู้แล้วนะว่าขี้เกียจอะไร ขี้เกียจเอาชีวิตรอดนะ เกลียดเกิน วันนี้ก็มาสร้างบ้านต่อนะ บ้านมันเหลืออีกนิดหน่อยแล้วนะ เพราะว่าผมว่าผมจะ อย่างที่ทุกคนรู้กันผมจะไม่สร้างเออผมจะไม่สร้าง บ้าน ที่เออผมจะไม่สร้างบ้านแบบ ผมจะไม่ลอยอ่ะเออพูดตามตรงคือไม่ลอยผมจะไม่ลอย เป็นอันขาด แต่ผมจะลอยตอนที่ผมจำเป็นเท่านั้น นะครับ เมื่อไหร่ที่มันจำเป็นโคตรๆจำเป็นจัดๆเลยอะ คือแบบว่าจำเป็นจริงๆเนี่ย ก็จะต้องลอย เนาะ แต่นี้ยังไม่จำเป็นเนาะ แค่มีปัญหาตรงการเล็งนี่แหละเล็งไม่ ไม่ค่อยได้ อือฮึ เอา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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ห้องแรกเสร็จไป แต่เดี๋ยวดิ ข้างในต้องมีไฟด้วยอ่ะ โอเค เออ นี่จำเป็นนะจำเป็น อ๋อ โอเค ก็คิดว่ามันวางได้อีกตกลงวางไม่ได้แล้ว โอเค นี่เลยอืม เราจะมาว่ามันวางได้กี่ครั้งไหม อืม เนี่ย อืม เออแล้วกูจะทำไฟทำไมในเมื่อ อ่าแล้วกูดับไฟเพื่อ อืมคิดก่อน อ๋อจำได้ละ ต้องมาหาไอ้น่ะไอ้บล็อกนั่น บล็อกนั่นมันอยู่ไหน อย่างนี้ไหมเนี่ย เออ ใช่ถูกด้วย บทเล่น เออ เมื่อกี้กดโยงอยู่อีวีเลย ไป หืม อืม อืม อือฮึแม่ซื้อขนมมาให้เมื่อกี้ แม่บอกกำลังกินอยู่ด้วย อืม จึ๊บ จึ๊บ อือฮึ ห้องน้ำจะเป็นห้องเล็กๆก็แล้วกัน เพราะอยู่คนเดียว โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยไปโดนอะไรมาเนี่ยมาละ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย ลืมไป อันนี้ไม่นับนะท่านผู้ชมจะนับต่อเมื่อ ผมวางบล็อกหรือว่าสร้างอะไร อือฮึ โอ้ย อืม ปุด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  นี่เปิดไฟทุกบ้านเปิดไฟก่อน อ๋อจำได้ในนี้เปิดไฟใช่ไหมอ่ะ ก็ลงออกไป กลัวว่าซอมบี้จะเข้ามาในบ้านอ๋อจำได้ว่าเราปรับไม่มีซอมบี้นี่หว่า ลืมไป <laughs> อันนี้แล้วอยาก อยากจากไอ้นู้นเลยอะ เอา ดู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  ดูดูดู อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เสียงโจรนี่เสียงโจร โจรโจรจงมา อืมด้วยเสียงเพราะเลยนะอันนี้ผมชอบอันนี้ ถึงแม้จะเป็นเสียงเรื่องพวกโจรก็ แต่แค่มันไม่มีโจรก็ได้นะ ยึบ เสียงอะไรกระแทกเมื่อกี้ มันมีเสียงอะไรกระแทก ไม่ ว่าผลไม้เอามาอีกดีกว่า อันนี้ด้วย อันนี้สำคัญดีด้วย อันนี้ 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 แอปเปิล แอปเปิล Hey Apple Hey Apple ก็ลืมแตงโม บักแตงโม ไหนวะ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว นี่ไง นี่ เนื้อล่ะ เนื้อ นี่ไงนะ หายไปเลย ตอนนี้ เมื่อกี้อยู่ดีๆก็หายไปเลย อือฮึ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  กดผิดอีกแล้ว อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ ต้องใส่ของกินดีๆงั้นเหรอ ใส่ของกินดีๆ อันนี้ก็แล้วกัน อืม อืม วางเป็นสองชั้น ก็เหมือนเดิม ด้านล่างเป็นฝั่งเนื้อ ด้านบนเป็นฝั่งพืช อืม
นี่นุ่มจิโต้นุ่มจิโต้นุ่มจิโต้
อืมน้ำจิโจ้ น้ำจิโจ้น้ำจิโจ้
ยังไงทำไม
ฮะ
นี่
เนี่ย อืม
ทำไม นี่
มันไม่มีมันแค่ใบ
แม่
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
อืม
เอ้ยเจ้า นี่
จะต้องเหรอ
ฮะ
ต้องเหรอ
วายของผีนี่
อันนี้ต้องเหรอ
ของผี บอกไงอะ ไงละ ลูกก็โดน อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ละตัวแล้วกัน โอ้ยซุปเปอร์เป็นเพียงแค่น้ำ กดปิด โอเค อืม อืม เอ้า มันก็ตั้งเสร็จไปแล้ววุ่นวายไปนิดหน่อยนะ เสียเวลาเลย เอา ขอสร้างหน่อยจะเป็นอิฐเลยมา อยู่ในนี้ใช่ไหมนี่ไง อืม ทำเป็นพื้นออกซิเดียนซะเลยมา อือฮะอันนี้จำเป็นแน่แหละ กูคือรถปูนซีเมนต์ มันวางบล็อกเลย <laughs> นี่เน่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  เอา เข้าไปนู่นหมดแล้ว เดี๋ยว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  เอาถังเปล่าก่อน ถังเปล่าแล้ว ใส่
ดีไหม นี่ลูก
หืมไม่เอา
กิน
เอาแล้ว
น้ำ
เนี่ยบีสร้างเมืองไหม
ไม่
นะเดี๋ยวแป๊บนึงปิดคลิปก่อน
อะไร
อืมแค่นี้